อ่านั่นแหละดีแล้ว
เห็นเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ
นั่นแหละฝึก
ค่ะ
ฝึกรู้ฝึกเห็น ฝึกรู้ฝึกเห็น ไม่ว่าความคิดจะมาข้างหน้าข้างหลัง มันก็คือความคิดทั้งหมด อย่าไปแตะมัน เราฝึกรู้ฝึกดู ถ้าเป็นคนดูเราก็ไม่ได้เป็นคนเข้าร่วม หน้าที่เราก็มีอยู่เท่านี้
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
นั่นแหละ หน้าที่เราก็มีอยู่เท่านี้
ก็เห็นผ่านไป
อ่า มันผ่านไปแล้วก็แค่รับรู้
เรื่อยๆเรื่อยๆแค่นั้นแหละ
อ่า นั่นแหละ เท่านั้นเลย เป็นผู้ดูผู้รู้ที่ดี โดยที่ไม่แทรกแซงเข้า นั่นแหละ ธรรมชาติ ธรรมชาติเขาต้องต้องนึกต้องคิดต้องปรุงต้องแต่ง ใช่ไหมล่ะ ธรรมชาติรู้ก็แค่รับรู้ เท่านั้นเอง เราก็มีหน้าที่แค่รับรู้ กับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นภายใน นั่นแหละ มันก็ไม่มีอะไร นายโยมก็สร้างนิสัยตรงนี้ สร้างนิสัยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเดี๋ยว ก็ได้นิสัยของรู้ เท่านั้นแหละ อ่า ก็ไม่รู้จะพูดอะไร
อืม
ถ้าธรรมมันก็มีอยู่เท่านี้
ค่ะค่ะ
ใช่
จริงค่ะ
มันเป็นธรรมเฉพาะหน้าไม่ต้องไปนั่งคิดเอา อะไรเป็นอะไร เรียนรู้สิ่งที่ปรากฏอยู่ภายใน เรียนรู้ของจริงๆ ที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าจริงๆ ใช่ปะล่ะ
ค่ะ
ความพอใจมีอยู่จริง ไม่พอใจก็มีอยู่จริง ความนึกคิดปรุงแต่งมีอยู่จริง เราเรียนรู้ของจริงๆเลย
ค่ะ
นั่นแหละ สาธุ
แล้วแล้วตัวจบมันคืออะไรครับอาจารย์
คือ
ตัวจบก็คือนี่แหละ จุดเริ่มต้นกับจุดจบจุดเดียวกัน ก็คือจบ มันไม่จบแต่เราจบ
ค่ะ
แค่นั้นเอง มันไม่จบเราจบ เข้าใจไหมล่ะ
เข้าใจค่ะ
<laughs> มันไม่จบแต่เราจบ
ค่ะ
เท่านี้เอง สิ่งนั้นยังทำหน้าที่อยู่
หมายว่าเขาก็ทำหน้าที่เขาไปเรื่อย
เขาทำหน้าที่อยู่ แต่เราอะจบ สิ่งนั้นมีอยู่
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
สิ่งนั้นเป็นอยู่ สิ่งนั้นมันไม่จบหรอก มันต้องคิดทั้งทั้งชีวิตแหละแต่เราอะจบจะเข้า
ค่ะค่ะ ใช่ ค่ะ
เท่านั้น สาธุ
จบคือไม่ไม่เข้าไปยุ่งไม่เข้าไปยึดใช่ไหม
ไม่เข้าร่วมไม่เข้ายุ่ง เมื่อไม่เข้าร่วม ไม่เข้ารุ่งเนี่ย <coughs> ไม่เข้าร่วม ไม่ ไม่เข้าไปยุ่งกับเขา ใช่ไหมล่ะ แล้วเดี๋ยวทำไปทำไป โยมก็จะ ชินกับการไม่เข้าร่วม และคราวนี้เราก็โดดมาอยู่ของฝั่ง ฝั่งของความไม่มีโดยไม่รู้ตัว นั่นแหละ ไม่มีไม่เป็นไม่อะไรกับอะไร
แล้วแล้วเราคืออะไรล่ะฮะอาจารย์
เราก็คือสมมุติที่เราสร้างตัวเราขึ้นมา
อืม
เราเนี่ยสมมุติตัวเราขึ้นมา เราก็เป็นอาการอันหนึ่งเหมือนความคิดนี่แหละ แต่เราไม่เข้าใจ ใช่ไหมล่ะ เราคือความคิดนี่แหละที่เราสร้างตัวเราขึ้นมา สมมุติตัวเราขึ้นมาจากความว่าง
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะ เราเนี่ยสมมุติตัวเราขึ้นมา แล้วก็ด้วยความไม่รู้ก็เลยหลง หลงอาการ หลงอาการว่าเป็นเรา นั่นแหละ แต่ตอนนี้เรามาพลิกแล้ว
ค่ะ
เรามาพลิกมา มารู้แล้ว ใช่ไหม มารู้เราแล้ว
ค่ะ
เราอย่างนั้น เราอย่างนี้ เรารู้เราไปเลย นั่นแหละ เราก็จะถอนจากเรา
แล้วตัวที่นั่งคุยกันอยู่นี่มันใครครับอาจารย์
สังขาร
ไม่ใช่ไม่ใช่เราเหรอฮะ
สังขาร ความเป็นเราเนี่ย ความเป็นเรา มันเป็น มันจะใช้ มันจะใช้ ใช้คำไหนอะ
มันเป็น มันเป็นความคิด
ผู้รู้ใช่เราไหมคะ
ฮะ
ผู้รู้นี่ใช่เราไหมคะ
ผู้รู้ก็ไม่ใช่เรา เป็นธรรมชาติอันหนึ่ง
ค่ะ
เป็นธรรมชาติอันหนึ่ง ความว่างก็เป็นธรรมชาติอันหนึ่ง ความคิดนึกปรุงแต่งก็เป็นธรรมชาติอันหนึ่ง ความเป็นเราคือไม่มี
ค่ะ
เนี่ย มันเป็น มันเป็นคำพูดที่ความเป็นเรา มันคือความไม่มี
มันเป็นความคิดที่มันคิดมันปรุงขึ้นมาใช่ไหม
มันเป็นความคิดที่มันปรุงขึ้นมา ด้วยความไม่รู้นั่นแหละ ในเนื้อหาของความคิดนะมันมีความรู้สึกว่าเป็นเราอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
เรามาหลงความรู้สึกตรงนี้ หลงภาษาหลงสมมติตรงนี้ ใช่ไหมล่ะเพราะความคิดเนี่ยมันก็คิดว่าเราเราเราทั้งนั้นแหละ
ใช่
เราโกรธเราเกลียดเราพอใจเราไม่พอใจ ใช่ป่ะล่ะ มันเป็นอย่างนั้น พอเราเนี่ยมารู้เราซะ เนี่ยเรามาฝึกรู้เราซะ นั่นแหละ ที่ครูบาเห็นเนี่ย มันกำลังบงการครูบาเลย เฮ้ย เราต้องทำอย่างนั้น เราต้องทำอย่างนี้ จังหวะที่สติมันเข้าไปรู้เนี่ย โอ้ เรามันไม่มี รู้นี่มันก็เป็นรู้ธรรมชาติของเขาเอง อืม เป็นรู้ธรรมชาติของเขาเอง
คือคือทุกอย่างเป็นสภาวะของใครของมันเฉยๆค่ะ
เป็นของใครของมัน ลูกตาก็ส่วนลูกตา หูก็ส่วนหู
ค่ะ
เห็นไหมล่ะ อ่า ไอ้คิดก็ส่วนคิด ไอ้รู้ก็ส่วนรู้
เห็นก็ส่วนเห็น
เห็นก็ส่วนเห็น เท่านั้นเอง
ค่ะ
อ่า นั่นแหละ เห็นด้วยความบริสุทธิ์ล้วนๆ เห็นด้วยที่มันไม่มีเจตนาเข้าไปเห็น
ค่ะ
นี่แหละ
คือยังไงต้องเห็นอยู่แล้วนะคะ
ต้องเห็นอยู่แล้ว ต้องรับรู้อยู่แล้ว
ค่ะ เพราะว่าเราทุกอย่างครบหมดแล้ว
มันก็เหมือนโยมมองครูบาเนี่ย
ค่ะ
โยมก็เห็นครูบา ใช่ไหมล่ะ
เห็น ค่ะ
ครูบาก็ส่วนครูบา ผู้เห็นก็ส่วนเห็น
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมล่ะ นั่นแหละ โยมเห็นความคิดความปรุงแต่ง โยมก็สักแต่ว่าเห็น เท่านั้นเอง ครับ
แล้วถ้าเราปล่อยวางกายใจ ขันธ์ห้าความปรุงแต่งแล้วเราจะไปอยู่กับอะไรอาจารย์
อยู่กับความไม่มี เหมือนมันไม่มีที่อยู่อะ เหมือนมันไม่มีที่อยู่ มันจะโปร่ง มันจะเบาของมัน ความรู้สึกเป็นเราจะไม่มีเลย ครับ อืม ความรู้สึกเป็นเราจะไม่มีเลย มันเป็นอย่างนั้น เพราะ เพราะมัน มันมีปัญญาแล้วว่า ว่า อ่า ความนึกคิดปรุงแต่งเนี่ย เป็นนามธรรมทั้งหมด ใช่ รูปกายนี่ก็เหมือนกัน มันก็เป็นแค่ก้อนธาตุ ใช่ แล้วเราอยู่ตรงไหนล่ะ เราคือไม่มี แค่นี้เอง อยู่ความเบาๆ
แล้วแล้ว
แต่มันเหมือน เหมือนจะไม่รู้แต่รู้อยู่
แล้วปัญญามีมีมีระดับไหมคะอาจารย์
ปัญญา
ค่ะที่ว่ารู้
สรุปเลยนะ
ค่ะ
สรุปเลยคือปัญญาที่ใช้ความคิดกับปัญญาที่ไม่ใช้ความคิด ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ปัญญาที่ต้องใช้ความคิดมันคือการใช้สังขารเข้าไป ทำความเข้าใจ อันนี้มันเป็นปัญญาของยังใช้ยังใช้ความคิดอยู่แต่ถ้าเกิดว่าปัญญาที่แท้จริง
ค่ะ ค่ะ
ละเอียด ปัญญาที่ละเอียดจริงๆนะ มันคือแค่รู้อย่างเดียว
ใช่แสดงว่าที่ฝึกเนี่ยเป็นปัญญาขั้นละเอียดแล้ว
เป็นปัญญาขั้นละเอียดเลย ปัญญาเพื่อความ
คือถ้าจบก็คือต้องจบตรงนี้เลย
จุดเริ่มต้นกับจุดจบจุดเดียวกัน อืม นั่นแหละ เริ่มได้รู้ซื่อๆก็จบได้รู้ซื่อๆนี่แหละ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวความเป็นเรามันจะหมดไป แล้วโยมจะรู้ด้วยโยมเอง เนี่ยพอนั่งอยู่อย่างเงี้ยมันโปร่งมันเบามันไม่มีอะไร
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะโยมมีอะไรไหมล่ะตอนเนี้ย
ไม่ค่ะ
เนี่ยความรู้สึกเป็นเรายัง
คือมันเห็นเบาเบาอยู่ค่ะ ก็เห็นผ่านๆ
อืมความรู้สึกเป็นเรายังไม่มีเลย เนี่ย ถ้าความรู้สึกเป็นเราแวบขึ้นมาไอ้ความรู้สึกว่าเป็นเราตรงนั้นมันก็เป็นสิ่งที่ถูกรู้ไป เป็นอาการอีกแก เท่านั้นเอง เรามาหลงความรู้สึก
มันก็เป็นปรุงแต่งขึ้นมาว่าเป็นเรา มันก็เป็นแค่สังขารเกิดดับใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับมันเป็นสังขาร <coughs> มันเป็นสังขาร มันเป็นสังขารทั้งนั้นแหละครับ ที่มันปรุงแต่งขึ้นมา แต่ด้วยความไม่รู้อ่ะใช่ไหมล่ะเราไม่รู้เราก็คิดว่าสิ่งนั้นเป็นเรา ใช่ ตอนนี้เรามาลื้อแล้วมาลื้อใหม่ มาลื้อเลย ลื้อลื้อความเห็น ไปดูเราซะ เราเราเป็นอย่างนั้นเราเป็นอย่างนี้เรารู้มันเลย นั่นแหละว่ามันกำลังบงการเราอยู่ นั่นเลย นี่แหละ
เราจะต้องห้ามต้องไม่ให้มันคิดไหมอาจารย์
โอ้ยถ้าเกิดว่าห้ามห้ามไม่ให้มันคิดนี่ผิดมากเลย ใช่ไหมล่ะ ห้ามไม่ให้คิดเนี่ยเมื่อก่อนครูบาก็พลาดตรงนี้
ค่ะ
ใช่ ติดความว่างติดความสงบ รังเกียจความคิด อันนั้นผิดเลยมันเป็นกรรมฐานกดข่ม ใช่ เราจะพ้นทุกข์ด้วยปัญญา ใช่ไหมล่ะเราต้องเรียนรู้ทุกข์เรียนรู้สังขารเราถึงจะออกจาก ออกจากทุกข์ได้ ใช่ไหมล่ะ อันนี้เรารังเกียจทุกข์เราเราจะ พ้นทุกข์ยังไงอะ นั่นแหละ
คือแสดงว่าตัวที่มันแสดงเนี่ย แสดงว่ามันก็เป็นตัวทุกข์
ทุกข์ทั้งหมด
ค่ะคือตัวทุกข์ทั้งหมดเลยที่มันแสดงขึ้นทุกอย่างทุกอาการแสดงเป็นตัวทุกข์
มันเป็นอาการ มันเป็นสังขารไง เป็นตัวทุกข์ทั้งหมด
ค่ะ แสดงว่าที่พระที่ท่านบอกว่าทุกข์ควรกำหนดรู้ แสดงว่าตัวผู้รู้นี่เห็นตัวที่มันแสดงเนี่ย
ชัดเลย
ใช่ค่ะ
นั่นแหละ ที่พุทธองค์ว่าทุกข์ให้กำหนดรู้
คือเห็นแล้วผ่านก็
ทุกข์ให้กำหนดรู้ไม่ได้ให้ไปละ
ค่ะใช่ค่ะ
เอาแค่รู้
ค่ะ
ไม่ได้ให้ละ
คือความหมายนี้อยู่ตรงนี้เองนะคะ
ใช่ แล้วเดี๋ยวเขาละเขาเองใช่
ค่ะ
ที่ครูบาอาจารย์ว่าสักแต่ว่ารู้ สักแต่ว่าเห็น
ค่ะค่ะ
นี่แหละตรงนี้แหละ เอาความบริสุทธิ์อะ เอา เอาความ เอาความเงียบไปดูสิ่งที่มันไม่เงียบ นั่นแหละ
แต่ก็ไม่มีเราไปเป็นกับอะไรใช่ไหมก็ก็ไม่ได้ไปยึดเอาความความว่างความสงบอะไรก็ไม่ได้ยึดใช่ไหมอาจารย์
ใช่ เพราะมันเห็นว่าความสงบเนี่ย เห็นถ้าเกิดว่ามันเข้าใจนะ มันจะเห็นว่าเรานะสร้างตัวเราไปยึด ใช่ไหมล่ะ สร้างตัวเราเข้าไปประคอง อ่า เนี่ย แล้วเมื่อมันเห็นตรงนี้ว่าเราสร้างเราขึ้นมาเราจะไปสร้างเราทำไม เมื่อไม่สร้างขึ้นมาสิ่งนั้นมันก็เป็น ของมันเช่นนั้น ใช่ไหมล่ะ ความวุ่น มันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้น ความว่างมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้น ความสงบก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้น โดยที่ไม่ไม่มีผู้เข้าไปยึดเลย ใช่ เดี๋ยวมันก็เปลี่ยนแปลงมันสงบเดี๋ยวมันก็ฟุ้ง ฟุ้งเดี๋ยวมันก็สงบมันก็วนอยู่อย่างเงี้ย เท่านั้นเอง เราก็แค่เรียนรู้อย่างเดียว แค่รู้แค่เห็นอย่างเดียว นั่นแหละ
คือเราเราตอนนี้เราโดนความคิดมันปั่นหัวใช่ไหมอาจารย์
ความคิดนี่แหละที่มันบงการเราอยู่ตลอดอ่ะ ใช่ไหมล่ะ ไอ้ความคิดที่เราบงบงการเราตลอดอ่ะ ที่ว่าเราคุยกันเรื่องเมื่อวานเนี่ยที่ว่า ที่มันบอกโยมว่าระยะทางมันยากมันอะไรใช่ไหมล่ะ เนี่ยความคิดน่ะมัน มันบงการเราอยู่ตลอด
มันสร้างให้เรา
มันสร้างให้เรา
ต้องไปยึดกับตัวนั้นอีก
เออ เราก็ไปยึดความคิดนั้นอีก ใช่ไหมล่ะดูเล่ห์เหลี่ยมมันนี่
ค่ะใช่ค่ะ
เราเชื่อรู้สิ เมื่ออย่าไปเชื่อคิด
เออใช่ใช่
อ่า ใช่ไหมโยม ถ้าเราเชื่อรู้เราปลอดภัย <laughs> แล้วเราไปเชื่อความคิดนะตายวิ่งตามตายเลย ได้
ตัวที่มันแสดงมันก็ไม่ใช่ตัวเงียบนะคะ
ไม่ใช่
มันไม่ใช่ตัวเงียบนะคะ
ความเงียบเนี่ยมันเงียบ
คือมันมันมันเป็นเหมือนเป็นตัวตนอยู่ในความเงียบนั้น
อ่า
จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เงียบนะ นะคะ
ไอ้ไอ้ความไม่เงียบก็เกิดในความเงียบนี่แหละ
ค่ะ
อ่า เท่านั้นเอง แต่ทั้งเงียบและไม่เงียบมันก็เป็นธรรมชาติทั้งคู่
ค่ะ
นั่นแหละ อืม
ยึดอะไรไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์
ยึดอะไรไม่ได้เลย
ถ้ายึดคือมีเราขึ้นมาทันทีใช่ไหม
ถ้ายึดก็เราก็สร้างเราไปยึดอีกแหละ มีเราขึ้นมาทันที
ก็ไปสร้างภพขึ้นมาแล้วก็ไปเกาะไปยึดเหมือนที่อาจารย์พูดเมื่อวานใช่ไหม
อ่า ใช่ มันเป็นอย่างนั้นเลย นั่นแหละ
เหมือนที่ว่าพวกฌานก็ไปสร้างภพแล้วไปไปยึดเอาภพไอ้ที่ว่าไม่รับรู้อะไรที่ว่าเป็นพรหมลูกฟักอะไรนั่นใช่ไหมอาจารย์
โอ้โห อันเนี้ย อันนี้มันบอก บอกยากเลย <laughs> บอกยากเลย
อันนี้โยมไม่คิดยากค่ะเพราะว่าโยมไม่เคยพบ
ฮะ
ไม่เคยพบตัวนั้น ก็เลยไม่คิดยากค่ะคือจะอยู่กับตัวนี้
ก็ตอนครูบา ตอนครูบา ตอนครูบาติดก็เป็นอย่างนี้เลย
ค่ะ
พอครูบาทำสมาธิเสร็จใช่ไหม พอนั่งสมาธิเสร็จปุ๊บ โอ้ ว่างเบาโปร่งเลย สุดท้ายก็กอดตรงนั้นไว้โดยไม่รู้ตัว นั่นแหละ ไปกอดตรงนั้นไว้เลยเป็นปีนะ พ่อครูบาจะออกมาได้นะ จริงๆออกมาก็ไม่มีใครออกหรอก ละผู้ยึด ละผู้ประคองซะ
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะ ถ้าเราเห็นว่าเราเข้าไปประคองความว่างเนี่ย เราก็ถอยออกมาแล้ว มันวิธีแก้ วิธีแก้คือการไม่แก้นิดเดียวเอง ใช่ นั่นแหละ
มันโหยหาไหมคะ
ครูบา
เวลาเราเอาออกมาจากตัวนั้นนะมันโหยหาไหมคะ
โหยหา ก็เหมือนกับโยมโหยหาความรู้ตัวปะล่ะ ใช่ไหมล่ะ
<laughs> ค่ะ
ที่ความรู้ตัวมันชัดอะ
โอ้เสียดายตรงนั้นจังเลยนะคะ
เนี่ยโยมสร้างข้านมันซ้อนขึ้นมาแล้ว
อืม
เห็นไหมล่ะ
ค่ะ
อ่า ก็ที่โยมบอกว่า โอ้โห ตอนมัน มันเหมือนมันรู้ชัดมากเลย แล้วพอรู้มัน drop ลงไปอะ
ค่ะ
เมื่อวานเนี่ยที่คุยอะ
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะ พอรู้มัน
ค่ะ
drop จากรู้ชัดมานี้รู้มันเบลอดิ กำลังของรู้มันอ่อนใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะ อ่า เราก็โหยหาสิ่งนั้น แต่สิ่งที่โหยหาคือสังขาร มันสร้างตัวมันขึ้นมา เราก็ไปหลงไว้ความโหยหานั้นเป็นเราซะ ใช่ไหมล่ะ อ่า ทำไมเรา สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นไม่ควรยึดมั่นถือมั่นน่ะ ใช่ไหมล่ะ กำลัง กำลังของความรู้ตัวมัน drop ลงไปอ่ะ แต่มันมีรู้อยู่นะว่าเห็น เห็นไอ้กำลังนี่มัน drop
ค่ะ
อ่า เราก็อยู่กับรู้สิ ใช่ไหมล่ะ อ่า เราก็อยู่กับรู้ซะ แค่นั้นเอง แล้วก็ดูความเสื่อมของมัน ดูความไม่เที่ยงของมัน นั่นแหละ มีอะไรไหมครับ
อืม ไม่มีอะไรครับ
คอยค่อยๆเดินค่ะอาจารย์พอได้อยู่ค่ะ
นี่แหละถูกทางแล้วโยม ถูกทางแล้วมาทางนี้ เรามาเรียนรู้ เราไม่ได้มาเอาอะไรเลย เรามาเรียนรู้สิ่งที่ปรากฏ ใช่ไหมล่ะ ที่เขาปรากฏให้เรา
ที่เราไม่เคยเห็นมาเลย
เมื่อก่อนเป็นมันหมดไง
ค่ะ
ครูบาก็วิ่งตามสติมากี่ปี
ค่ะ
อ่า ถ้าไม่ได้หลวงพ่อครูบาเกียรติ ครูบาก็เสร็จ อ่า ครูบาวิ่งตามสติทำแล้วก็เสื่อม ทำแล้วก็เสื่อม เสื่อมแล้วก็ไปเดินจงกรม ใช่ไหม พอเดินจงกรมมีกำลังเราก็ดีใจ ใช่ไหม พอพักหนึ่งเอาอ่อนลงไปอีกแล้ว ไปเติม หลวงพ่อครูบาเกียรติว่า หลวงพ่อครูบาเกียรติอ่ะ ท่านก็ถามว่าท่านมีวิ่งตามความเสื่อมมากี่ปีแล้ว ใช่ไหมล่ะ อ่า วิ่งตามสติมากี่ปีแล้วล่ะ ไอตัวรู้นี่แหละ ตัวรู้นี่แหละ ใช่ไหมโยม
ใช่ใช่ค่ะ
ที่เขาจะ เขาจะเรียกกัน ก็แล้วแต่ว่าใครจะเรียกอ่ะ คือไอตัวรู้เนี่ยเป็นเห็น
ใช่
มันเห็นความเสื่อม เราไม่อยู่กับรู้เลย เราไป ไป ไปเป็นความเสื่อมอ่ะ ไปวิ่งหาความเสื่อมซะ สำคัญว่าสตินั้นเป็นเรา ใช่ ก็ไปกอดกันอยู่อย่างนั้น
ถึงถึงเดินจงกรมเราก็ต้องเดินเพื่อที่จะดูตัวนั้นแหละค่ะ
ใช่
เท่านั้นเองนะ
โยมจะ จะนั่งก็ได้
จะยังไงก็ได้
จะนั่งก็ได้ จะยืนก็ได้เดินเดินได้หมดเลย
ค่ะค่ะค่ะใช่ใช่ค่ะ เมื่อก่อนเราก็ต้องใช้คำบริกรรมเป็นธรรมดาอยู่แล้วล่ะค่ะเพราะว่าเราเราอ่าครูบาอาจารย์บอกว่าอ่าเมื่อจิตสงบมันจะเกิดปัญญาเองนะเราก็ไม่รู้ตัวปัญญาคืออะไรอ่ะเราก็
อืม
เดินไปก็คือใช้คำบริกรรมเปลี่ยนบ้างบางครั้ง
ก็นี่แหละ
ค่ะทีนี้ถ้ารู้แล้วเนี่ยแสดงว่าการเดินจงกรมนั่งสมาธิก็เหมือนเราก็ต้อง
อืม ก็นี่แหละ
มีผู้ ดูผู้รู้
ก็นี่แหละ ก็ที่
ค่ะ
ที่พลาดกันก็อย่างนี้แหละ เดี๋ยวมันเกิดเอง
ค่ะ
เดี๋ยวมันเกิดเอง ทำไปเถอะ เดี๋ยวมันเกิดเอง ก็ทำมากี่ปี
แล้วเราก็ถามตัวเองด้วยนะคะว่าปัญญาอยู่ไหนนะคะ
อ่า
เนี่ยคือว่าเดี๋ยวเกิดปัญญาเนี่ยคือเราเรารู้องค์รวมแบบนี้เวลาเราเดินเราก็ต้อง
อืม
ถามหาตัวปัญญาอยู่ไหนเหมือนเดิมค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่ต้องถามแล้ว
ใช่ ไม่ต้องถามแล้ว
ค่ะ
ปัญญาคือการรับรู้
ค่ะ
โยมก็เดินไป
ค่ะ
ใช่ป่ะ เดินไปแต่ไม่ต้องไปกำหนดนะ
ค่ะค่ะ
อ่า เดินไป เดินไปแล้วข้างในเกิดอะไรขึ้นรับรู้ ไม่ห้ามเขา ไม่ตามเขา
ค่ะ
รับรู้ไม่ห้ามไม่ตามนี่
คืออาการเดียวกันทั้งหมด
เท่านี้เอง
วิธีเดียวกันทั้งหมด
หลับตาก็ทำอย่างนี้
ค่ะค่ะ
ลมจะโยมจะหลับตาก็แค่หลับตา หลับตาก็ลืมตาทำมันเดียวกัน
ค่ะ
อืม นั่นแหละ
เรานั่งคุยกันอยู่นี่มันก็ก็เห็นได้รู้ได้เหมือนกันใช่ไหมอาจารย์
ใช่ก็เห็นได้รู้ได้
อืม
ครูบาพูดไปครูบาก็สั่นไปครูบาก็เห็นความสั่น อืม พูดไปเนี่ยมันก็สั่นของมัน มันก็เป็นอาการของกายกายมันกระเพื่อมอ่ะ มันก็เป็นอย่างนั้น ใช่ แต่ไม่มีมันมันรู้แล้วไงว่าอะไรเป็นอะไร มันมีแต่อาการของของของ มันมันมีแต่อาการของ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 ร่างกายกับอาการของ ของใจ
ค่ะ
จะเรียกคำนั้นก็ได้
ค่ะค่ะ
ใช่ที่มันแสดงขึ้นมา ใช่มันไม่มีอะไรเลย
อืม
ใช่ มันคุยไปมันก็สั้นไป
แล้ว
พูดไปอะไรไป มันก็เป็นอยู่อย่างนั้นก็แค่รับรู้ ใช่
แล้วฆราวาสญาติโยมอยู่บ้านทำงานทำการประกอบอาชีพไปอย่างเงี้ยเขา ปฏิบัติได้ไหม
ก็ได้ทุกคนมีหมดเลย ทุกคนน่ะถ้าเกิดรู้จักสังเกตใจนะ ก็เหมือนแค่ปฏิบัติก็คือการสังเกต คือการสังเกตคือการเรียนรู้ พอความพอใจไม่พอใจเกิดขึ้นรับรู้ ใช่ไหมรับรู้ว่าเฮ้ยมีความพอใจ เกิดขึ้นแล้วความไม่พอใจเกิดขึ้นแล้วรับรู้เขาไม่ห้ามเขาไม่ตามเขาเนี่ยเราฝึกรู้แล้ว เราเริ่มฝึกรู้แล้วเราเราเข้าสู่เส้นเส้นทางของการปฏิบัติแล้ว เท่านี้เอง นั่นแหละ พระก็มีแต่รูปกับนามโยมก็มีแต่รูปกับนาม ไม่มีอะไรที่แตกต่างกันเลย ใช่
แล้วทำยังไงใจมันถึงจะยอมรับแล้วก็วางจริงๆอาจารย์
มันไม่ต้องไปทำอะไรเลยแค่รู้อย่างเดียว
อืม
แค่รู้อย่างเดียวนี้แหละและจังหวะหนึ่งถ้ามันเห็นนะมันเห็นการเกิดดับนะ ใช่ไหมล่ะมันเห็นการเกิดดับมันเห็นความเปลี่ยนแปลงของความคิดนะมันจะถอยเลยว่าโอ้ความคิดไม่ใช่เรา มันทำงานมันเอง เนี่ยมันจะยอมรับหรือไม่ยอมรับเรื่องของมันเลยมันไม่เกี่ยวอะไรกับรู้เลย เท่านั้นเองอืม ครับ
ความคิด นึกอารมณ์อะไรมันมันมันทำงานของมันเอง
มันทำงานของมันเองหมดเลยใช่
อ่า คือไม่มีเราไปสั่ง มันทำของมันเลย
ไม่มีเราไปสั่ง ไม่มีเราไปสั่งถ้าเราเห็นจังหวะนี้นะ
มันเห็นเองได้ยินเอง
ใช่
รู้ความหมายเอง
ครับ
คันเองเย็นเองร้อนเองอย่างนั้นใช่ไหมอาจารย์
อ่า จังหวะที่ที่ผมเห็นนะก็อย่างนี้เลย
อ่า อ่า
มันคิดเองมันเออเองมันออเอง
อืม
คนนั้นเป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนั้นจังหวะที่มันเห็นน่ะจังหวะที่มันเห็นมันอ้อเลย
อ๋อ
พอมันอ้อปุ๊บโอ้คราวนี้มัน มันเป็นของมันเอง
อ๋อความไม่มีเราก็คือความที่มันทำของมันเองนี่ใช่ไหม
ความมีเรา
ความความไม่มีเรา
อ่าใช่
ก็คือ
เพราะถ้าเราเห็นตรงเนี้ย
อ่า
ใช่ไหมถ้าเราเห็นตรงเนี้ยเราจะปล่อยเลยโอ้โหมันเป็นเอง
อย่างอาจารย์พูดมาผมก็ได้ยินเองก็ก็ไม่รู้ว่าอะไรมันได้ยินมันไม่ได้บอกว่าเป็นหูได้ยิน
ครับ
แล้วผมก็ไม่ได้ไปบอกให้มันได้ยินมันก็ได้ยิน
อ่า มันก็รับรู้ได้
อ่า
ใช่ไหมล่ะ
ถ้าถ้าผมจะสั่งให้มันไม่ได้ยินมันได้ไหมอาจารย์
โอ้โหนั้นพลาดแล้ว <laughs> อันนั้นผิดแล้วครับ
อ๋ออันนี้ใช่ไหมที่ว่าอนัตตาเราบังคับบัญชาบงการอะไรมันไม่ได้ปรารถนาอะไรมันไม่ได้
ใช่นี่แหละ นี่เลยครับ
เพราะมันไม่ใช่เรา
ใช่
อ๋อตัวนี้ใช่ไหม
สิ่งใดที่มันควบไม่สามารถควบคุมเขาได้เลย เขาต้องนึกเขาต้องคิดเขาต้องปรุงต้องแต่ง ใช่ไหมล่ะคนพูดเนี่ยโยมได้ยินเสียงปุ๊บมีความพอใจโยมห้ามความพอใจให้เกิดขึ้นได้ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะก็ห้ามไม่ได้ เขาก็ทำหน้าที่ของเขา คนพูดไม่พอใจ ใช่ไหมล่ะเมื่อได้ยินเสียงไอ้ไอ้ไอ้คนพูดไม่เข้าหูใช่ไหมความไม่พอใจเกิดขึ้นเราก็ห้ามเขาไม่ได้
อืม
เขาก็เป็นธรรมชาติอันหนึ่งที่เขาแสดงตามเหตุตามปัจจัยเขา อืม
ก็เราแค่แค่มายอมรับความจริงนี้แค่นั้นเองใช่ไหม
แค่ยอมรับความจริงตรงนี้
ใจมันมันเห็นไปเรื่อยๆแล้วมันใจมันยอมรับความจริงนี้
ครับผม
อ่า
อืม จะไป นั่นแหละเราก็แค่ยอมรับ จะใช้คำว่ายอมรับหรือใช้คำว่าแค่รู้ซื่อๆแล้วก็ปล่อยให้เขาเป็นของเขาไป
อืม อืม
นั่นแหละ ใช่ จะปล่อยกล้าปล่อยหรือเปล่า
ถ้าเราไม่ถ้าเราไม่รู้ซื่อๆเราก็จะไปยึดไปเกาะไปไปบริหารจัดการอะไรเขาเลยใช่ไหมตัวนั้น
ครับคนบางทีคนไม่กล้าปล่อยไง
อืม
ไม่กล้าปล่อยให้ความคิดมันคิดอ่ะ ใช่ไหมล่ะ ปล่อยเลย ปล่อยเขาจะเป็นไงให้เป็น ฟุ้งให้ฟุ้งปรุงให้ปรุง กล้าปล่อย ครูบาปล่อยหมดเลยนะ <laughs> อันนี้ครูบารู้ครับผมปล่อยหมดเลย
อืม
เออคิดคิดดิคิดฟุ้งก็ฟุ้งไปเลยปรุงก็ปรุงไปเลย
อืม อืม
เอาโมโหโมโหโมโหไปดิ ใช่ไหมล่ะคราวนี้เห็นความจริงเลยโอ้โหมันเป็นเองหมดเลย
อืม อืม
มันเป็นของมันเองมันสร้างของมันเอง นั่นแหละ คราวนี้เลยได้เข้าใจว่าโอ้ ไม่มี ไม่มีไม่เป็นมันเป็นอย่างนี้นี่เองแต่แต่นั้นก็มีอยู่นะแต่เราไม่ไปอะไรกับมัน
คือความอิสระที่แท้จริงก็คือตรงนี้ใช่ไหมก็ปล่อยให้เขาทำงานโดยอิสระ
ตรงนี้แหละครับ ปล่อยให้เขาทำงานของเขา
เขาจะคิดจะปรุงอะไรก็ก็ปล่อยเขาไปเราแค่รู้แค่เห็น
ใช่ ครับ ตรงนั้นเลยอาจารย์
จะรู้ทันไม่ทันไม่เกี่ยวใช่ไหมอาจารย์
ไม่เกี่ยว
อ่า
ครับ
ไม่ไม่ต้องมาจะต้องรู้ทันทุกอาการที่มันปรุงมันคิดไม่ใช่ใช่ไหม
อ่าใช่ ใช่ครับไม่ต้องไปไม่ต้องไปพยายามรู้เลย
อ่า อืม
นั่นแหละ
ถ้าพยายามจะเกิดเราขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหมอาจารย์
ถ้าพยายามก็เอาตัวตนขึ้นมาทันที
อืม
ครับผม
อืม
เอาตัวตนมาปฏิบัติทันทีแหละ
อืม
เป็นตัวเป็นตนมาทันทีแหละถ้าเกิดเรามีความพยายามที่จะรู้ทันนะ
ครับ
ครับผม
อืม
ขออนุญาตครับอาจารย์ การวิเวกค่ะการวิเวกที่เราอยู่เหมือนเหมือนพระอาจารย์อยู่นะคะกับเราต้องไปทำงานน่ะ
อ่า
ผลดีที่การเราวิเวกกับที่เราอยู่ข้างนอกน่ะผลดีแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
ก็แตกต่างก็โยม ความแตกต่าง มันเหมือนเหมือนมันตัดตัดโลกโลกภายนอก ใช่ไหมตัดโลกภายนอกมันก็ได้อยู่กับตัวเอง
คือคือมันจะอยู่กับตัวเนี่ย
เมื่ออยู่กับตัวเองมันจะเห็น เห็น สิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองได้ได้ชัด ใช่ ยังเป็นอย่างนั้นเลย
คือข้างทางภาษาที่พระอาจารย์ที่สายเคลื่อนไหวท่านจะบอกว่าเก็บอารมณ์อย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่าใช่มันจะเป็นอย่างนั้นเลย ถ้าเราอยู่อย่างเงี้ย
คือมันจะเห็นแต่ตัวนี้คือข้างนอกมันน้อยใช่ไหมคะมันอยู่กับ
มันตัดถ้าเกิดมันตัดออกหมดอ่ะ
ค่ะ แต่เราอยู่ข้างนอกน่ะเราเห็นน่ะถ้าถ้าตัวตัวรู้ไม่ไม่แข็งแรงพอนะมันก็จะไปบ้างนะคะ
มันก็ต้องมันต้องได้หลักในระดับหนึ่ง
ค่ะคือรู้อยู่จะทำแบบนี้บางครั้งมันกระแสมันแรงค่ะบางครั้งเราก็เป็นเป็นเป็น
มันต้อง ใช่ อืม
นี่คือ
โยมโยมก็ต้องต้องต้องหลบเข้ามาบ้าง เพราะตอนที่ตอนตอนที่ครูบายังไม่เข้าใจครูบาก็เก็บตัว
ค่ะ
ใช่หลวงพ่อท่านก็ให้เก็บตัวใช่เก็บโทรศัพท์ปิดวาจา
อืมค่ะ
ไม่พูดเลย แล้วเดี๋ยวมีคนมาส่งข้าว อยู่ในกุฏิเนี่ยแคบๆอ่ะใช่เจ็ดวันเจ็ดคืนใช่ปิดวาจาหมดเลยนะ
คนมาส่งข้าวต้องเก็บเหมือนกันนะคะ
เออ คน คนมาส่งข้าวเขาก็เลยมา เอาเป็นโตตั้ง
<laughs> ต่างคนต่างได้แหละ
ใช่พอคราวเนี้ย พอเก็บตัวแล้วมันจะเห็นข้างในเลย
ค่ะ
เห็นเสียงพูดเสียงพาก
ค่ะ
มันอยากจะพูดแต่พูดไม่ได้อ่ะ มันอยากจะพูดแต่พูดไม่ได้ใช่ไหม เราก็เลยเห็นอ๋อไอ้สิ่งที่อยากจะพูดมันก็สังขาร
มันน่าจะเห็นเยอะมากนะคะมันน่าจะเห็นดีกว่าที่เราไปข้างนอกแล้วไปเป็นนะคะ
เยอะมาก ใช่ เสียงพูดเสียงพากทั้งนั้นเลย มันอยากจะพูดเนี่ยแล้วเราไม่พูดอ่ะใช่ไหมล่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราเราก็เห็นเลยว่าอ๋อไอ้สิ่งที่ที่อยากไม่ที่มันกำลังจะพูดอ่ะใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
มันกำลังจะพูดแล้วเราไม่เราพูดไม่ได้อ่ะ เรากลับไปเห็นไอ้ความคิดที่มันจะพูดซะ
โอ้เห็นตัวนั้น
นั่นแหละสังขารหมดเลย
ค่ะ
นั่นแหละ
ก็น่าจะดีนะคะตอนนี้
ก็ลอง
<laughs> ลองใช่ไหมคะ
โยมก็ลองครูบาบอกวันนั้นก็ชวนโยมให้ลองมานี่ใช่ไหมเราทำไว้แล้วเราก็ลองมาเก็บตัวดูใช่
ใช่ค่ะ
แต่เป็นโยมก็มีข้อดีตรงที่ว่ามันมีผัสสะอะไรกระทบรุนแรงได้เยอะ
แต่แต่ถ้าเข้าใจนะแต่ถ้าเข้าใจแล้วก็อยู่ข้างนอกก็จะเก่งกว่าพระอีก
อ่า
ใช่ใช่อยู่ค่ะแต่แต่ว่ามัน
เพราะว่ามันมีอารมณ์มากระทบเยอะเยอะกว่า
ใช่มันเหมือนมันรับปัญญาอยู่ตลอดอ่ะ
อ่าของพระนี่ไม่มีใครกล้ามาด่าไม่
<laughs> พระนี่เงียบเลยนะ
แต่โยมจะล้มเลยค่ะใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไร
<laughs> อืม
แล้วให้เรียนรู้ไป
อืม
นั่นแหละมันก็เป็นอย่างนั้น
ค่ะค่ะ
ครับ
แต่ถ้าอยู่อยู่ข้างนอกได้หลักแล้วอยู่ข้างนอกก็โอ้เพื่อเก่งกว่าพระอีก
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
มันเหมือนกับเรามาเอาพลังก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ไหมล่ะ อ่า
อืม
คือความคิดนึกอารมณ์ก็คือครูครูที่ดีของเราเลยใช่ไหม
ใช่ เป็นครูที่ดีเลยครับ
ถ้าเราใช้เขาเป็นประโยชน์
ใช่ แต่ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าอยู่อย่างพระก็ดีเหมือนกัน มันวันแทบไม่มีภาษาอะไรเลย
มีตัวเดียวใช่ไหมคะ
<laughs> วันวันแทบไม่มีอะไรเลย
เออ
อืม
เพราะมันไม่มีอะไร
เออ
มันตัดเหตุออกหมดอ่ะ
จะเป็นการดูละครชัดๆนะคะ
อ่าอารมณ์บีบคั้นจะไม่ค่อยมีใช่ไหม
อ่า ไม่ค่อยมี
ไม่เหมือนโยม
มีความง่อยๆเงาๆก็มี แต่ก็ไม่ตามมันก็จบอีกอ่ะ
ค่ะ
เท่านั้นเอง
แต่อารมณ์บีบคั้นรุนแรงก็ดีเหมือนกันมันจะได้เห็นตัวตนที่มันเกิดใช่ไหมอาจารย์
อืมใช่ แต่หนักๆเนี่ยครูบายังไม่เคยเจอ
อืม อืม
แบบมาเจอกรรมหนักๆเวทนาหนักๆอันนี้ยังไม่เคยเจอ ใช่
เพราะเป็นเพศพระไงฮะไม่ยังไม่มีใครเลย
โยมเจอมากเลยค่ะ
<laughs> ถ้าเป็นโยมนี่จะมีมีเยอะ
เออ
อืม
เอาเนาะเอา
ค่ะ
ครับผม
เอาพอสมควร
สาธุค่ะ
โอเคสาธุครับชัดเจนมากครับอาจารย์